หมาก เอ่อ อิหยังล่ะ ลูกหม่อน ลูกหม่อน เออ หมากคันม่วนเนาะภาษาอีสานเฮาเอิ้น ภาษาไทยเพิ่นก็สิว่า เอ่ออัลมอนด์ ของเขาเจ้าดอกนี่ของ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นของเจ้าของอืม อืมพี่น้อง แซ่บแซ่บ เด็ดของเพิ่นมากิน <laughs> อยู่ข้างรั้วอยู่ข้างรั้ว หลายเลยค่ะ เยอะมากเลย เขาเจ้าบ่อน ดกเลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นบ่เก็บกินแหม มีแต่นกเอี้ยงมีแต่นกอีหยังสารพัดนกมากินแหมค่ะพี่น้องเนี่ย มีแต่นกมากิน อันที่จริงนี่ข้อยก็เก็บกินมากัน พวกกัน สีม่วงๆแหม สีสีม่วงๆเก็บกินได้เบิดแล้วล่ะมันหวานมันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆ แต่ว่าสีแดงมันจะบ่ค่อยหวานมันจะออกรสเปรี้ยวอย่างเดียว รสเปรี้ยวหลาย เด็ดมากินก่อน <laughs> อืม กินกินของเพิ่นบ่ได้รับอนุญาตนี่บาปบ่เนาะ <laughs> เอา <laughs> ผิดศีลข้อสองเด้เนาะ <laughs> ข้อข้อสองนี่อิหยังก็ไอ้ลักลักทรัพย์เนาะเออเนี่ยถือว่าลักทรัพย์เดะนี่ ของเพิ่น อืม <laughs> อ้าว บ่มีแนวอ้างเอามากันนี่ล่ะมาอ้างกันพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ จ้าคันแม่นนั่นความไปทางพุ่นได้ก็สิขอเพิ่นกินอยู่ดอกเต็มเลยอีหลีเด้อค่ะดกดกคัก ยุคมันยุคมันอยู่ข้างรั้ว ค่ะเอาอั่นเอาโทรศัพท์สอดอั่น เอาโทรศัพท์สอดปองลอดปองมาถ่ายเอาพี่น้อง เออลอด <laughs> ลอดกำแพง มาถ่ายเอา เบิ่งแหน่ล่ะมันดกอีหลี ดกมาก มีแต่นกเทิงนกเทิงกระรอกเทิง อิหยังแหมค่ะมากินน่ะ อืม อืม ดกอีหลี เอาบ่ถึงมือปอนบ่ถึงปุ่นปุ่นปุ่มหนึ่ง ใช่ล่ะ มันอยู่ไกลเดี๋ยวคันมันคันคันอยากอีหลีก็สิเอาเอาไม้ เอาไม้ยาวๆไปก่อเอาพี่น้อง อืม เอาไม้ยาวๆไปก่อเอา โอ้ยมึงนี่ อืม มันมีประโยชน์อีหลีเด้ใบแต่ใบมันก็เขาเจ้าคันแม่นสมัยตะกี้เนาะเพิ่นก็ไปเลี้ยงม่อนเนาะดีจักเพิ่นปลูกไว้ เพิ่นปลูกไว้ให้กินหน่วยมันก็บ่จักดอกพี่น้อง อืม ที่เพิ่นหลาย ที่เพิ่นหลายเพิ่นเลยปลูกไว้ อืม เอ้ยสวยไหมสวยไหมเป็นตาแซ่บบ่ อืม นี่ กินผลเป็นผลไม้เอ่อ วิตามินซีสูง อืม มันนี่ประโยชน์อีหลีได้หมากอันนี้หมากอัลมอนด์นี่ ใบหม่อนหมากหม่อนนี่ ใบมันก็ไปต้มชงเป็นชากินได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อืม หุ่นน่ะ สวยไหม น่ากินมากเลย เดี๋ยวมันหล่นมาฟังเฮ้าแม่พี่น้องเต็มพื้นบัดนี้มันก็แตกเนาะเป็นสีม่วงเต็มพื้นอยู่เทั้งกวาดทิ่มเทั้งเอ่อถูออกน้ำมันจะเป็นพอมันหล่นลงถึงพื้นมันก็จะเป็นสีม่วงแล้วก็ต้องมาถูออกค่ะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวอันอัน <coughs> ยามนั้นก็สิเอาไม้มาก่อเอาก็เอามากินอยู่ดอกหมากสีม่วงเต็มอยู่ทั้งปุ่น อืมเพิ่นเพิ่นบ่กินแม่ค่ะเสียดาย มีแต่นกมากินนกก็กินบ่ทันดอกนกก็หลายกระรอกก็หลายมาอยู่นี่จ้าขี่กระโปรงขี่กระป๋อม มาเต็มเลย ขอบคุณที่มาเข้ามารับชมนะคะพี่น้องขอบคุณมากๆนะคะ